จะบอกว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเว้ยเพราะจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะไปเอาเข็มจิ้มหน้า
แล้วก็พยาคางนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ จะบอกว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเว้ยเพราะจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมจะไปเอาเข็มจิ้มหน้าก็ไปฉีดหน้าอะไรเงี้ยนะใครไม่อายุเยอะไม่รู้หรอกนะครับเพราะว่าผมก็อายุเยอะขึ้นอ่ะเออเข้าใจ feel ป่ะเวลาคนอายุเยอะมันก็แบบว่านิดนึงอะนะทุกคนว่าผมแก้มใหญ่ป่ะหน้ากลมอะไรเงี้ยมีเหนียงที่จริงผมเป็นคนผอมนะแต่ว่ามีเหนียงเออแต่อยากให้ก้มหน้าเลยก้มหน้าปุ๊บเหนียงมาเลย เวลาผมบอกคนใกล้ตัวว่าผมจะไปฉีดอย่างเงี้ยคนใกล้ตัวก็จะบอกว่าหน้าแกเล็กอยู่แล้วไม่ต้องไปฉีดหรอกเงี้ยเราก็จะบอกว่าเออเราเป็นคนผอมแต่มีแก้มเขาบอกว่าเออมีแก้มมาดีแล้วน่าจะได้ดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบเวลาเราถ่ายงานอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันกลมไปหน่อยอะไรเงี้ยเราต้องมาหนีบหน้าตลอดเลยแล้วแบบบางทีมุมมันไม่ได้อะนึกป่ะทุกคนและอย่างตอนเวลาผมไลฟ์สดอะผมก็พูดว่าผมจะไปฉีดหน้าคนก็เม้นมาเต็มเลยว่าไม่ต้องทำหรอกหน้าดีอยู่แล้วอะไรหน้าเล็กอยู่แล้วเออแต่ดูในกล้องมันก็เหมือนไม่ได้ใหญ่มากเนอะคลิปนี้ก็เลยจะมาอัดให้ทุกคนดูกันว่าแบบคนที่ไม่เคยฉีดเลยเนี่ยมันจะมี feeling ยังไงรู้สึกยังไงนะครับผมแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับส่วนตอนนี้เวลาประมาณแบบว่าบ่ายโมงแล้วนะบ่ายโมงนิดๆเดี๋ยวผมต้องรีบเดินทางไปคลินิกก่อนเพราะว่านัดกับทางคลินิกไว้บ่ายสองนะเออแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยนะครับตอนนี้กำลังรอพบคุณหมอนะครับรอประเมินว่าเอ้ยเราต้องฉีดอะไรยังไงดีนะก็เดี๋ยวให้คุณหมอดูโครงหน้าของเราเออ
ตอนนี้กับกังวลตรงไหนนะไหนลองบอกหมอหน่อย
คือผมเนี่ยมีเหนียงอะครับทั้งที่เป็นคนผอมรู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าดูบานๆนิดนึงมีเหนียงใช่ก็ไม่มั่นใจ
อืม อืม อืมก็คืออยากเน้นแค่กรอบหน้าเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับกรอบหน้าแล้วก็ตรงตรงแก้มตรงเนี้ยครับผมรู้สึกว่า
อืม
แก้มมันเยอะไปหรือเปล่าไม่ไม่มั่นใจก็อยากให้หมอประเมินว่าผมควรจะฉีดยังไงมากน้อยแค่ไหน
อืม แล้วเคยทำอะไรมาแล้วบ้างไหม
ยังไม่เคยเลย
ไม่เคยฉีดโบไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
โอเคเดี๋ยวหมอขอจับนิดนึงนะเบื้องต้นเลยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างเรียวยาวอยู่แล้วเนาะอ่ะไหนลองจับฟันให้หมอหน่อยก็สามารถกำจัดบริเวณนี้ไปได้แต่ว่าช่วงเนี้ยหมอจะไม่อาจจะไม่ได้ฉีดเนาะเพราะว่าถ้าฉีดตรงนี้ไปหน้าตรงนี้มันอาจจะตอบลงมามันก็จะทำให้ดูเหนื่อยขึ้นแต่หมอจะเก็บช่วงกระเป๋าตรงนี้นะอย่างอื่นถ้าสำหรับเหนียงเนี่ยถามว่าฉีดตัวแฟตได้ไหมก็ฉีดได้คือโดยส่วนตัวหมอไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะอืมแต่ว่าถ้าฉีดแฟตไปมันก็จะสลายไขมันทำให้บริเวณนั้นอะมันเล็กลงนะอ๋อแต่ว่าอย่างที่บอกถ้ากังวลในเรื่องของกรอบหน้าอยากได้ความกระชับกรอบหน้าชัดเจนหมอก็จะแนะนำเพิ่มในตัวในพวกของกลุ่มยิงไฮฟูหรือไม่ก็ใช้เป็นพวกโบท็อกซ์ lifting หน้า
เวลาผมอะถ่ายคลิปเองอะผมจะเลี่ยงมุมนี้ตลอดเลย <laughs> แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นแบบคลิปพลีชีพอีกคลิปหนึ่งที่แบบว่ายอมให้ทุกคนเห็นมุมนี้นะเนี่ย
แล้วก็พยาคางนะคะ ขออนุญาตนะ
ยาชาเหมือนครีมเลยอ่ะ อันนี้ต้องทาไว้กี่นาทีเหรอครับพี่
อ่าโดยประมาณจะประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบห้านาที
ใช่ยาชาก็ออกฤทธิ์เต็มที่
ความเจ็บก็จะลดลงเท่าไหร่นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณห้าสิบบางคนก็แบบหกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยค่ะโดยประมาณก็คือมันก็จะแบบเอ่อยาชาเนี่ยมันจะช่วยแบบลดความเจ็บแบบผิวหนังชั้นตื้นชั้นบนอะไรอย่างเงี้ย
แก้มแดงนิดหน่อย ตอนนี้ก็ฉีดไปแล้วนะครับ ถามว่าเจ็บไหมหรอ มันเหมือนอารมณ์เหมือนเรากินน้ำเย็นนะครับ แล้วมันก็เสียวฟัน เสียวรากฟันอะไรอย่างนี้
จะรู้สึกว่าแก้มมาเริ่มป่องๆนิดนึงนะ ไม่ต้องตกใจนะ อย่างที่หมอบอกประมาณสักหนึ่งวันนะคะ มันจะค่อยๆยุบไปเองนะคะ
ครับ
A few moments later.
จะรู้สึกว่าแก้มมาเริ่มป่องๆนิดนึงนะ แก้มมาเริ่มป่องๆนิดนึงนะ แก้มมาเริ่มป่องๆนิดนึงนะ
ฉีดเสร็จแล้วครับทุกคนเป็นไงแก้มตุ๋ยไหม <laughs> คุณหมอบอกว่ามันจะตุ๋ยประมาณคืนนึงพรุ่งนี้ก็จะยุบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ถึงห้องแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลย หมอบอกว่าให้เรากินน้ำเยอะๆ กินให้ได้แบบว่าวันละสองลิตรเลยก็ยิ่งดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ตอนที่มันยุบแล้ว
One week later.
ฮัลโหลนะครับทุกคนก็ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมก็มาอัปเดตหน้าให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวเลยที่มองกระจกทุกวันนะรู้สึกได้เลยว่าเนื้อตรงเนี้ยแก้มตรงเนี้ยเออมันหายไปปกติเวลาผมหันข้างใช่ป่ะมันจะมีเนื้อตรงเนี้ยเป็นก้อนๆอยู่อะตอนนี้มันหายไปแล้วอะเออนะก็รู้สึกว่ามันยุบไปแล้วนะครับแค่หนึ่งสัปดาห์เองนะหมอบอกว่าจะเห็นผลชัดเจนกว่านี้ก็คือต้องสองสัปดาห์นะครับผมแล้วก็วิธีเดือด วิธีดูแลตัวเองไม่ยากเลยก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับก็อย่างน้อยก็วันละสองลิตรนะเออแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยที่หลังจากฉีดนะครับก็ห้ามเข้าซาวน่านะห้ามว่ายน้ำนะเดี๋ยวแผลจะติดเชื้ออะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหลังจากที่ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วนะครับทุกคน
Two weeks later.
ฮัลโหลครับก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ผ่านไปสองอาทิตย์แล้วนะครับก็คืออาจจะไม่ได้ต่างจากอาทิตย์แรกมากนะครับแต่คือถามว่าลดลงไปเยอะไหมก่อนหน้านี้คือเพียวมีเหนียงเยอะมากๆเหนียงตรงนี้แล้วก็มีกระเปาะแก้มที่ห้อยๆตรงนี้เวลายิ้มมันก็จะแบบเป็นแบบห้อยๆลงมาเออ ซึ่งตอนนี้น้องหายไปเรียบร้อยแล้วดูหน้าตอนนี้ดิครับผมคือหน้าแบบเรียวแล้วกรอบหน้าคือชัดขึ้นมากเลยชอบครับผมแล้วก็ประทับใจมากเลยนะครับคือจะบอกว่าเมื่อก่อนนะตอนที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมเราก็จะมีความที่ไม่มั่นใจนะครับเวลาไปทำงานถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจเพราะว่าหน้ามันกลมๆอ่ะเพราะเราเห็นหน้าตัวเองในจอมอนิเตอร์ที่ทำงานเฮ้ยทำไมหน้ามันกลมจังวะแต่พอหลังจากที่ทำมามันสร้างความมั่นใจให้เราจริงๆนะเราก็รู้สึกว่า เออถ่ายมุมนี้ก็ได้ถ่ายมุมนี้ก็ยังโอเคอยู่ ก็ใครที่กรอบหน้าไม่ชัดนะครับ รู้สึกว่าไม่มั่นใจมีเหนียงเยอะมีแก้มเยอะนะ ลองไปคุยกับคุณหมอที่ Sowon clinic นะครับ เพราะว่าคุณหมอที่เนี่ยเชี่ยวชาญในการปรับรูปหน้าโดยตรงเลย คุณหมอที่นี่เขาก็แนะนำดีมากเลยนะครับผมตอนที่แรกผมก็กังวลว่าแบบฉีดไปแล้วแบบว่าเฮ้ยหน้ามันจะตอบไหมคือแบบบางทีเราเป็นคนผอมไงแล้วถ้าแบบหน้ามันตอบปุ๊บเงี้ยมันก็จะดูแบบเป็นคนโทรมขึ้นมาทันทีเว้ยแต่ดูดิคือฉีดแบบลงตัวพอดีมากๆเลย คือหน้าเราไม่ตอบเลยแล้วแบบเหนียงอะไรค่อยๆ คือหายไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพ before after ให้ดูเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไปสอบถามที่ Sowon clinic ดูนะครับและถ้าใครมีอะไรอยากถามก็เม้นถามได้ หรือว่าอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะก็ถามกับทางคลินิกได้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ จี โซวอนคลินิกเอาไว้ให้นะครับตอนนี้ก็ happy มากเลยครับผมนะรู้สึกว่ามั่นใจออกกล้องยังไงก็รอด และนี่ก็เป็นการรีวิวครั้งแรกของผมนะครับในการเอาเข็มทิ่มหน้านะครับก็คือถามว่าเจ็บไหมก็คือเจ็บนิดนึงนะครับเจ็บแบบทนได้นะจะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่นะเพราะเอาเข็มแทงหน้านะเออแต่ว่าทนได้นะครับเพื่อความดูดีเราก็ต้องอดทนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย